สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราทดสอบยิงตัวนี้นะครับ ระยะยิงประมาณ สิบเมตรได้นะครับ ยิงตัวนี้นะเพื่อที่จะทดสอบ นะครับความแรงนะอันนี้ลูกดอกที่แถมนะครับ ลูกดอกที่แถมเป็นลูกดอกก้านพลาสติก แต่เดี๋ยวผมจะยิงด้วย ลูกโลหะนะครับ เพราะว่าเป้านะครับจะเป็นแผ่นเป็นโลหะนะครับ เป็นแผ่นโลหะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใช้ลูกพลาสติกเดี๋ยวลูกจะหักนะครับ เป้าเป็นโลหะแล้วก็ข้างหลังเป็น backstop นะครับ ก็คือเป็นพวกเส้นใยไฟเบอร์ยัดไว้ในรังนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันทะลุ นะก็เป็นลูกแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงดึงอยู่ประมาณ ร้อยเอ่อไม่ใช่แรงดึงอยู่ประมาณ สามสิบปอนด์นะครับ ไม่ใช่ร้อยนะครับสามสิบปอนด์นะครับ ความเร็วอยู่ที่ร้อยกว่า รู้สึกว่าจะเป็นร้อยสี่สิบฟุตนะครับ ราง เป็นรางยี่สิบมิลนะครับ บนล่างเลยนะครับข้างล่างนี้ก็ ใช้จับขาใส่รอกยิงปลาได้นะครับ ก็ยิงปลา ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เอาอยู่เหมือนกันนะคันนี้เป็น เหล็กสปริงนะครับ สายเป็นแบบ lightweight นะ ศูนย์หลังปรับได้สี่ทิศนะครับ ศูนย์หน้าแบบ fix ราคาก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง เป็น เอ บี เอส นะครับ โพลิเมอร์ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าในนี้ฝังบูททองเหลืองไว้นะฮะ ข้างในเนี่ยชุดยึดน็อตต่างๆ อย่าฝังบูทไว้เพื่อความแข็งแรงนะครับ ใช้งานก็โอเคนะครับ ใช้ฝึกสมาธิได้ดีทีเดียวนะครับ หรือว่า ล่าสัตว์เล็กนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงดูกันเลยนะครับ ก็การยิงนะครับก็คลิปแบบปืนสั้นนะครับนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากนะครับ ฝึกฝนหน่อย นะครับ ระยะยิงก็ใช้ได้แหละครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูความแรงนะครับ ส่วนกลุ่มเนี่ยก็อาจจะ ตามภาษาปืนสั้นนะครับ คงจะไม่ร้อยรูแต่ก็มีโอกาสนะครับ เราถอดประกอบยิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลยประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวลองยิงดูเลย